ที่น่าสนใจก็คือว่า
อืม
ประเทศไทยครับถูกแบน
ครับ ถูกแบน
จากการที่เราไปใช้สารกระตุ้นอันนี้เป็นข่าวเบื้องต้นก่อนนะ
อืม ครับพี่
แบนคือห้ามใช้ธงชาติ
อืม
ห้ามจัด
ครับ
ทัวร์นาเมนต์
อือฮึ
เป็นเจ้าภาพ
ครับ ครับผม
คนนี้น่าจะตอบคำถามของเราได้ดีที่สุด
อาใช่ครับ
คนหนึ่ง
ครับ
นะครับผมกำลังอยู่กับคุณธนากร ศศยานันท์นะ
อืม
อดีตเนี่ยเป็นหน่วยแพทย์ทีมแพทย์ของทีมชาติไทยด้วยนะฮะฟุตบอลทีมชาติไทยแล้วก็อยู่กับทางบางกอกกลาส
ครับ
FC หรือตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็น
อา
BG ปทุม
ครับผม
ซึ่งผมรักทีมนี้มาก
รักมาก
ผมชอบแนวการทำทีมเขาเขาเป็นหนึ่งที่แบบว่าสร้างแรงบันดาลใจให้ผม
อะฮะ
ผมชอบการทำงาน
อ๋อ
ผมชอบวิธีการทำทีม
ครับ
ผมชอบ
ชอบใช่ไหม
ไปเจอเขาเลยฮะเขาอยู่กับผมนะสวัสดีครับคุณโทครับ
เออ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
นะฮะแหมวันนี้หน้าใสนะฮะมันเกิดขึ้นได้ยังไงคือผมไม่เข้าใจผมอ่านเนื้อข่าวคือว่าเราติดเรื่องกฎหมายเรื่องพรบถูกไหมคุณโทมันเกิดอะไรไงเล่าให้ฟังหน่อย
คือต้องบอกงี้ครับวาดาเนี่ยคือองค์กรที่เขาควบคุมนะครับกติกามารยาททั้งหมดเลยทั้งองค์กรนักกีฬาผู้ฝึกสอนนะเรื่องของการใช้สารต้องห้ามคือใช้คำว่าสารต้องห้ามเพราะว่ามันไอตัวที่จะทำให้มีปัญหาเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ตัวที่กระตุ้น มันจะมีทั้งตัวที่กระตุ้นตัวที่ทำให้สงบตัวที่ทำให้ตัวใหญ่ขึ้นตัวที่ทำให้น้ำหนักลงตัวที่ทำให้มีความทนทานมากขึ้น
มันมีหลายอย่าง อ่า อ่า
มีแข็งแรงมากขึ้นอะไรเงี้ยครับรวมไปถึงวิธีการ
อืม
จะใช้การโดบด้วยเลือดนะครับโดบด้วยยีน นะครับหรือว่ากระบวนการต่างๆอะไรเงี้ยที่ให้ผลลัพธ์นะครับ
อืม
ในการเพิ่มสมรรถภาพหรือเป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่ต้องการ
อืม
อันเนี้ยมันก็เลยจะใช้คำว่าสารต้องห้าม
อืมทั้งหมด การก็ด้วย
ทั้งหมดคราวนี้ วาด้าเนี่ยเขาก็ทำการตรวจสารกระตุ้น ใช่ไหมซึ่งเขาก็จะมีการศึกษามีงานวิจัยอัปเดตเรื่อยๆเพราะฉะนั้น
อ่า
เมื่อเขามีหลักฐานใหม่หรือเขาพบว่ามีการใช้วิธีการแบบนี้
อืม อืม
นะครับซึ่งอาจจะนำมาซึ่งอันตรายหรือทำมาซึ่งความไม่ยุติธรรมในการแข่งขันเนี่ยเขาก็จะปรับกฎ
อ่า
ให้มันครอบคลุมไปถึง สารกระตุ้นสารต้องห้ามตัวใหม่ๆแล้วก็เพิ่มโทษให้มันแรงขึ้น
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นการแบนนักกีฬาการแบนผู้ฝึกสอนอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ครับ
แต่ ไอ้กฎของเขาเนี่ยมันเปลี่ยนเมื่อไหร่ก็ได้เนาะ
อืม
3 เดือน6 เดือนปีนึงเจอปุ๊บเปลี่ยนปั๊บอะไรเงี้ยเขาก็ทำได้เพราะว่าของเขามีความคล่องตัวสูง
ครับ
อืม
แต่ในประเทศ บางประเทศเนี่ยไอ้กระบวนการการร่างกฎหมายนะครับการนิติบัญญัติเนี่ยมันก็มีกระบวนการที่อาจจะใช้เวลาไม่ได้เร็วขนาดนั้น
อืม อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่างในกรณีของที่เขาออกมาแบน3ที่เนี่ยมันจะมีอินโดเกาหลีเหนือแล้วก็ไทยใช่ไหมครับ
อ่า
อินโดกับเกาหลีเหนือเนี่ย โดนแบนเพราะไม่ปฏิบัติตาม
อ่า คือเขาสั่ง
ไม่ปฏิบัติตาม ไม่หมายความว่าให้ตรวจไม่ตรวจมีการควบคุมที่ไม่เป็นไปตามกำหนดอะไรเงี้ยครับ
อ่า คือเก๋าอ่ะ
ก็คือพูดง่ายๆว่า ไม่ปฏิบัติตามแนวทาง
ไม่ร่วมมือ ไม่ร่วมมือกับเขาอ่า
อ่า ใช่ใช่พูดง่ายๆของต้องตรวจไม่ตรวจอะไรประมาณนี้แต่ของบ้านเราเนี่ย
อ่า อ่า
ทำตามข้อกำหนดทุกอย่าง
อ่า
แต่เราติดก็คือ สองเรื่องก็คือปรับโทษให้ผู้ฝึกสอนเนี่ยได้รับการลงโทษเนี่ย ไม่อัปเดตตามวาด้า
อ่ามันยังไงอ่ะ
อันที่หนึ่งก็คือยกตัวอย่างเช่นอย่างล่าสุดที่ยกน้ำหนักโดนแบน ในโอลิมปิก
อืม
เนี่ยเพราะเขาพบว่ามีการใช้สารกระตุ้น
อืม
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นนักกีฬาของสมาคมยกน้ำหนักแห่งประเทศไทย
อันนี้คนละประเด็นนะถูกไหมคุณโตนิดนึง
คือก่อนหน้านั้น
อันนั้นไม่เกี่ยวกับตรงนี้นะไม่เกี่ยวกันอ่า
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อ่า
ก็ปรากฏว่าอีโค้ชจีนเนี่ยที่เอาไอยาทาแก้ปวดไปทาให้นักกีฬาเนี่ย
จะมองอ่ะ
นักกีฬาโดนสมาคมแบนโค้ชแต่มันไม่มีบทลงโทษตามกฎหมายของไทย
อ๋อ
ใช่ไหม
แต่จริงๆไม่น่าผิดปะวะ
ก็ถึงบอกไงพี่ก็คืออันนี้มันเป็นเรื่องของการบัญญัติกฎหมายซึ่งมันอยู่นอกเหนือ
อ่า
ความสามารถการควบคุมของ
สมาคม
การกีฬาแห่งประเทศไทย
อ่า
หรือ DCAT ก็คือสำนักงาน ควบคุมการใช้สารต้องห้าม
อ่า
ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งก็คือเขาให้หน่วยงานเนี้ยไอ้ DCAT เนี่ยแยกออกมาเป็นองค์กรอิสระเหมือนกสทช เหมือนองค์กรอิสระทั่วไป
อ่าอ่าอ่า
ไม่อยู่ในความกำกับดูแลของรัฐ
อ่า อ่า
ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นโครงสร้างที่ เดิมเนี่ยมันปะอยู่กับการกีฬาแห่งประเทศไทยคือเป็นรัฐวิสาหกิจ
อ่า มันก็อยู่ในหน่วยงานของรัฐนั่นแหละการควบคุมของรัฐบาลของรัฐวิสาหกิจ
เนี่ยมันก็เลย ใช่ ใช่มันก็เลยยังไม่สามารถจะแคร็กให้ เป็นไปตามที่วาดาออกมาได้
อ่าอ่าอ่า
คือเขาทำไปหมดแล้วแต่นิติบัญญัติมันยังทำไม่ได้เพราะ process มันใช้เวลากรอบเวลามันไม่เท่ากัน
อืม อ่าคือของเราเนี่ยมันต้องเข้าไปสู่สภา ร่างเป็นกฎหมายขึ้นมา
ร่างเป็นกฎหมาย
กว่าจะมา กว่าจะมาพิจารณากฎหมายมันมีวาระหนึ่งวาระสองวาระสาม กว่าจะมา
หกวาระ
กว่าจะมารับรองกฎหมายกันมันก็ต้องมารับรองกันอีกหลายวาระมากมันเยอะ
ใช่
อ่า
คราวนี้เขาก็พยายามแก้ปัญหาโดยการออกเป็นพรกก่อนยังไม่ถึงพรบก็ได้ออกเป็นพรกไปก่อน
พรบออกได้เลย พรกได้เลย
แล้วเดี๋ยวค่อยมาแก้ซึ่ง
อ่า
ถ้าฟังแบบนี้จบไหมฟังแบบนี้ก็บอกว่ามันก็ไม่ควรจะมีปัญหาอะไร
อ่า อ่า
แต่ข่าวที่มันออกแล้วมันดูรุนแรงคือมันออกรอยเตอร์
อ่ามันออกรอยเตอร์
แล้วมันไปปะอยู่กับเกาหลีเหนือกับอินโด
อ๋ออ่า
มันก็เลยดูเหมือนว่าเราอ่ะอยู่ใน tier เดียวกันกับเกาหลีเหนือกับอินโด
อ่าอ่า
แต่ถ้าไปอ่านไส้ในก็จะพบว่ามีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง
อ่า
เพราะฉะนั้นเขาจะแบนเขาจะทำโทษอะไรเขาเขียนอะไรมาทั้งหลายทั้งปวง มันจะโดนปลดล็อกทันทีถ้าทุกอย่างเป็นไปตามที่เวลากำหนด
ครับ
อืม อืม
โอเคไหมพี่เพราะฉะนั้นไอ้ทัวร์นาเมนต์เขาบอกว่าตามหลักการแล้วพรก3
เข้าใจ
เดือนจบแล้ว
อ่า
ครับ
3 เดือนจบนับจากเนี่ยตุลาไปก็ธันวาก็เรียบร้อยแล้ว
อ่าอ่า
อืม
คือตอนเนี้ยมันโดนแบนแล้วจริงๆใช่ไหมณวันเนี้ยคุณโถ
โดนครับโดน
อ่า
แต่ว่าทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยไอ้ของที่อย่างยกตัวอย่างเช่นเรามีการกำหนดอะไรไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเอเชียนบีช
อ่า
ที่จะจัดปีหน้าอะไรพวกนี้มันถูกรันไปหมดแล้ว ก็คุยได้เพราะว่าไอ้สิ่งที่เราผิดพลาดเนี่ยมันเป็นเหตุสุดวิสัยมันเป็นเหตุที่อยู่มันเป็นเรื่องของฝ่ายนิติบัญญัติอ่ะ
กฎหมาย กฎหมายบ้านละบ้านเมืองเราอ่าใช่ไหมในการ
เขาก็พยายามแก้โดยการออกกฎหมายลูกที่มันออกมาได้เร็วกว่านั้นก่อน
อ่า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 
เพื่อให้มันสอดคล้องกับวาดาก่อนแต่ว่า อ่ะถามว่าผิดทันก็ผิดจริงเพราะกรอบเวลามันของเรามันไม่เท่ากันก็เราก็ผิดจริงๆ
อ่า
แต่แก้ไขได้ แล้วพอปลดล็อกทุกอย่างโทษมันก็ปลดล็อกไปเหมือนกัน
อ่าอ่า
ครับผมคิดว่าประเด็นที่เขาพยายามจะ
คำถาม
คือพยายามจะ เนี่ยพูดคุยกันอยู่ตอนนี้ก็คือว่าไอ้ของที่ มันดำเนินการไปแล้ว
อืม
ก็น่าจะรันต่อได้นะ ก็น่าจะรันต่อได้อย่างยกตัวอย่างมีคนเขายกตัวอย่างเทียบกับไอ้นักแข่งรถ
อ่า
F1 ของรัสเซีย
อืมอืมอืม
ที่ก่อนหน้านี้ ทางประเทศรัสเซียเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องนี้เหมือนกันแต่นั่นคือเรื่องของโดปจริงๆใช่ไหมพอไปแข่งขึ้น
อ่า
F1 ปุ๊บ เวลาเขาขึ้นกราฟิกขึ้นมาก็จะไม่มีธงชาติรัสเซีย
ใช่
เขาก็กลัวว่าอเล็กซ์เนี่ยจะเหมือนกันหรือเปล่า
อ่า อ่า
อ่า
อ่าอ่าอ่าแต่คำถามรัสเซียเนี่ยมันมีคำถามก็คือว่า
ก็
อย่างฟุตซอลมันโดนแต่ทำไมฟุตบอลไม่โดน
ใช่ก็ผมถึงบอกมันคุยได้มันคุยได้คืออะไรก็ตามที่มันรันไปแล้วครับอะไรก็ตามที่มันรันไปแล้วอ่ะบางอันมันก็คุยได้
มันเริ่มไปก่อนแล้ว
คือบางอันมันคุยได้บางอันมันคุยได้เพราะว่าอย่างของไทยเนี่ย
อ่า
โอลิมปิกก็ไม่โดนนะหมายความว่าโอลิมปิกในสมัยต่อไปเนี่ยที่จะถึงเนี่ย ก็ไม่โดน
อืม
ที่ฝรั่งเศส
อ่าไม่โดน
ด้วยกรอบเวลาก็ไม่โดนพาราลิมปิกก็ไม่โดน
อ่า
ใช่ไหมเพราะฉะนั้น มันไม่ใช่ว่าเราละเมิดอ่ะมันไม่ใช่ว่าเราละเมิดเราแบบโอ้โดบกันกระจุยกระจายแล้วไม่ตรวจหรือว่ากระบวนการในการตรวจโดบเราบกพร่องต่ำกว่ามาตรฐานอะไรมันไม่ใช่
ซีเกมไม่โดน อ่า อ่า
มันก็คนละกรณี
เอ้ยแล้วอย่างซีเกมนี่เขาไม่ได้รับรองถูกไหมวาด้าไม่ได้มาเกี่ยวใช่ไหม
ซีเกมเนี่ย ถ้าเท่าที่คุยอ่ะ คุยกับผู้เกี่ยวข้องนะเขาว่าไม่มีปัญหาแต่ ไม่รู้จะได้จัดหรือเปล่าเพราะว่าเวียดนาม
อ่า
ก็อย่างฟุตบอลก็ยังยกเลิกเลย
ใช่
นะครับฟุตบอลก็ตัดจบเลยเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ครับในส่วนนี้ถ้าเกิดว่าอ่ะกลับมาเรื่อง U23 จะโดนไหมเขาก็ว่าไม่น่าโดน
อืม อืม
เรื่องที่เกิดขึ้น U23 ก็ไม่น่าเพราะว่ามันรันไปแล้ว
อ่า
มันรันไปแล้วเขาแก้ไขเรื่องพวกนี้เขาวุ่นวายกว่า
ไปแล้ว อ่า
มีอะไรอีกล่าถ้าจะถึงก็เอเชียนบีช มีอะไรอีก Winter โอลิมปิก
อ่า
ประมาณนี้ส่วนในประเภทแบบตระกูล ที่ไปแข่งชิงแชมป์โลกชิงแชมป์เอเชียอะไรพวกเนี้ย
อ่าอ่า
ก็อยู่ที่วาระว่าเราไปถึงไหนแล้วถ้ามันไปถึงจุดที่เขาแบบเฮ้ยเขาไม่เปลี่ยนอะไรไม่ได้แล้วมันก็ต้องใช้ได้แต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆก็จะเป็นตาโอลิมปิกไทย IOC T ก็เขียนเป็น TOC เหมือน ROC เนี่ยแหละ
อ่าคราวนี้เนี่ยแล้วเรื่องเจ้าภาพเนี่ย มันก็คือ1 ปีใช่ไหมตามบทลงโทษแค่ปีเดียว
คือถ้าเกิดปลดล็อก3 เดือนนี้มันก็ไม่มีอะไรแล้วครับ
อันในกรณีสมมติว่าเรามีปัญหาอยู่ปีหนึ่งป่ะโทษ
ปีเดียวปีเดียวปีเดียว
อ่า
คือต้องบอกงี้ ทำไมดูมันแบบมันคุยอะไรกันไม่ค่อยได้เลยเงี้ย
เออเออเออทำไม
ไอ้วาด้าเนี่ยเขามีนโยบายอันหนึ่งคือเขาเรียกว่า zero tolerance zero tolerance คือไม่ทนความอดทนคือศูนย์สำหรับเรื่องโดปปิ้ง
ผมไม่โทษนะอ่า
ไม่ทนคือไม่คือแบบพูดง่ายเหมือนกฎหมายปิดปากไปเลยอะ
เออ
เห็นปุ๊บไม่ต้องอธิบายอะไรครับเพราะเราคุยกันแล้วเราจบเลยตรวจฉี่มาเงี้ยคุณ
จบเลย
sample คุณ2 ขวดคือเวลาเราตรวจโดปกันเนี่ยมันจะตรวจด้วยฉี่เนาะแล้วเขาจะเก็บ
อ่า
sample เป็น2ส่วนส่วนที่ 1ก็คือใช้เพื่อจะเข้าสู่กระบวนการขวดที่ 2เนี่ยจะเอาไว้ใช้ในกรณีที่ต้องการอุทธรณ์
อ่า อ่า อ่า
เขาก็จะขวด2ก็จะเก็บเอาไว้จนกว่าจะหมดอายุความ
อ่า อ่าอ่าอ่า
คราวนี้
ยังไงเนี่ย
ถ้าเกิดว่า ในขวดแรกสมมติ ผมไปตรวจพี่มนต์เป็นนักกีฬาไปตรวจพี่มนต์ปุ๊บแล้วผมเจออย่างเงี้ยก็คือลงโทษไปก่อนถามทีหลัง
อ่า
เหมือนนี่เนี่ย
อ๋อคือถามไปก่อน
มาเรีย ที่ดูมาเรียชลาโปว่าจำได้ไหม
อ่าจำได้โดนก่อนเลย
ชลาโปว่าที่โดนแบนน่ะไปใช้ยามันเป็นยาสำหรับรักษาคนเบาหวานน่ะ
อ่า อ่า
ซึ่งตอนนั้นน่ะมันก่อนหน้าที่เขาอย่างคล้ายๆของบ้านเราเลยก็คือเขาใช้มาก่อน ใช้เพื่อโดบนี่แหละเอาตรงๆอ่ะก็ใช้เพื่อโดบนี่แหละแต่มันไม่อยู่ในรายการต้องรายการต้องห้ามมันไม่อยู่ในรายการต้องห้าม
อ่า อ่า อ่าอ่าอ่า
มันก็ใช้ไปดิเสร็จปุ๊บพอมันประกาศมาเข้ามกราประกาศใหม่ปั๊บแล้วก็ตรวจเลยมันก็ยังมีตัวนี้ตกค้างอยู่
อ๋อ
ก็คือ zero tolerance ก็เต็มคำไม่ต้องมาคุย
ขอบคุณคุณโทด้วยนะครับเดี๋ยวเราได้คุยกันอีกแน่เดี๋ยวมีอะไรก็ต้องคุยกันนะฮะวันนี้ขอบคุณคุณโทด้วยแล้วเดี๋ยวเราคุยกันผมขอบคุณมากนะครับก็วันนี้ได้
ขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
นะขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
คัรับสวัสดีครับ
บ
ก็ถ้าฟังแล้วก็คือไม่ต้องห่วงอะไร
อืม
ไม่ต้องห่วงอะไรเยอะเพราะว่าจริงๆแล้วผมว่าประเทศไทยเองเป็นประเทศที่ค่อนข้างแฟร์นะในเรื่องของ การแข่งขันกีฬาทุกประเภทผมว่าประเทศไทยเรื่องการโดป เราเจอน้อยมาก
อืม
ไม่ใช่ไม่มีนะมันก็มีแหละแต่ว่าที่ตั้งใจโดบเพื่อกูจะลงไปแข่งขันเพื่อความเป็นเลิศเนี่ย
อืม อืม
ผมว่าประเทศไทยเนี่ย น้อยมาก
ครับ
น้อยมากหรือว่าจับมันไม่ได้ไม่รู้นะ
<laughs>
คืออันนี้ไม่รู้นะว่ากูจับมันได้หรือเปล่าหรือว่ายังไงแต่ผมว่าสปิริตคนไทยอ่ะ
เออ ครับ
มันมีสูง
อืม
แล้วก็สบายใจได้
ครับ
อย่างที่ผมพูดยกน้ำหนักที่โดนมันไม่ได้โดนเพราะว่าน้องๆเขาตั้งใจเพื่อจะโดบเพื่อให้มันร่างกายมันแข็งแรงมีความอดทน
อืม
ไม่ใช่
อืม
มันเป็นเรื่องของน้ำมันมวย
อ่าสิ่งที่เขาใช้กันมาแต่ไหนแต่ไรก็อาจจะไม่ทันคิดก็ได้หรืออะไรก็ไม่รู้อืม
เหมือนกันเหมือนคุณกินยาแก้ไอแล้วคุณไปตรวจฉี่ม่วงเงี้ย
อืม อืม อ่า
อ๋อ
ก็เจอ
อันนี้เห็นภาพ
มันเป็นเรื่องที่แบบเราไม่ได้ระวังตัวหรือว่า
อืม
ก็กูไออ่ะเพราะกูกินยา
สุดวิสัย
มันสุดวิสัยอ่ะแต่ว่ามันจริงๆมันมียาที่แบบกินแล้วไม่ให้มันได้แต่คุณเป็นนักกีฬาคุณต้องเขาก็เลยมองว่าก็คุณเป็นนักกีฬา
อ่า
อืม
คุณต้องมีความรับผิดชอบคุณต้องรู้เยอะกว่านี้สิวะ
อ่า
คุณต้องรู้ดิว่าไอ้ยาไอประเภทนี้มันกินไม่ได้
อืม
ก็ว่ากันไปนะ
อืม
เพราะฉะนั้นคนไทยไม่ค่อยมีให้เห็นเรื่องการโดป
ครับ
แต่จะมีให้เห็นเรื่องการล้มเยอะหน่อย ผมว่าตรงนี้น่ากลัวกว่าไปแล้วครับเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ